สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเจอ เนี่ยฮะเป็นวัดเนาะ อะไรเนี่ย มีเต่า มีตัวนาคนะฮะ น่าจะเป็นเขตที่แบบอนุรักษ์หรือเปล่า โอ้ แบมากับลูก
สมพ่อแล้วเพิ่นให้อัดไว้ทุกคนเบิ่ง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 
มากับลูกเนี่ย
เตรียมตัวที่จะเข้าไปแล้วนี่
เฮ้ย ลูกเป็นตาแพงเนาะ
เบิ่งแน่นี่
<laughs>
อ๋อ
โอ้ยังอ้วนอยู่เลย
ท้อง
โอ
ท้องหรือเป้ล่า น้องไม่ได้อ้วนน้องแค่ท้อง เนี่ยมันจะเข้ามาเขาต้องฟ้าวเข้าแล้วก็ฟ้าวปิดประตูไว้
อย่าเข้ามาเด้อ เข้ามาแล้วรีบปิดประตู <laughs> เดี๋ยวน้องจะเข้าวัด นี่ฮะอู้
ก็อยากมาทำบุญ
วัดก็ดูแบบ สะอาดตาดีเนาะ ดู บริเวณด้านข้าง ไม่มีใบไม้เลย
ก็คือมีต้นจำปา
อันนี้เป็นต้นโพนะครับ
ชาวบ้านบ้านบุญเพิ่นเว้า เป็นต้นจำปาที่ มีตามทางง่าย
โอ้
โอ้ใบสมัยใบ ต้นจำปา ป่งขึ้นมาพร้อมกับธาตุดังกล่าวนะ เกิดขึ้นพร้อมกับธาตุพนม
อ๋อ
เกิดขึ้นกับพร้อมธาตุวันเดียวกันกับธาตุ
ต รงกลางของต้นจำปานี่คือธาตุบ่นะ
แม่นแม่น
โอ้
แล้วต้นจำปาจะป่งขึ้นมา
เฮ้ย น่าค้นหา นี่ฮะ
เดี๋ยวมีเรือเรือช่วง ทุกปีจะไปลงช่วงเรือเนี่ยกินช่วงเรือ
อันนี้ต้นจำปา
นี่นะฮะ
100 ปีเนาะ
ต้นจำปาอายุ 100 ปีนะ
น่าจะหลักร้อยปีขึ้น แล้วก็ตรงกลางนี่
ใหญ่
พระธาตุนะ
พระธาตุเหรอ
ใช่แล้วต้นจำปามาเป็นไอเนี้ยก็เลยรากต้นจำปาเลยปกคลุมเป็นแบบนี้แหละ
เป็นพระธาตุเลยโอ้โห เป็นต้นจำปา
ไม่เป็นพระธาตุอยู่แล้ว เนี่ยพอต้นจำปา เกิดขึ้นมาแล้วก็พวกเศษพระธาตุก็มี ถล่มออกมาบ้างเป็นบางส่วนเนาะ นี่ไงเศษพระธาตุที่แบบ
ดูเป็นอิฐที่เป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุ
เห็นว่า ทำมาพร้อมกับพระธาตุเกิดมาพร้อมกับพระธาตุพนมทางฝั่งไทยเนาะ
เพิ่นเอาหินจากนี่แหละไป ผสมกัน
อยู่ธาตุพนม
แม่น
อ๋อ
ก็อยู่ธาตุพนม ประวัติความเป็นมา
ดูข้างบน
แล้วล่ะบ้านนี้ล่ะธาตุ
ข้างบนยังมีหินเป็นหินธาตุอยู่พระธาตุอยู่ข้างบน
อันนั้นล่ะ ธาตุนี่ล่ะถล่มแล้วมีต้นจำปาเนี่ยเกิดขึ้นเลย
อ๋อ
เป็นจังซั่น
น่าจะเป็นเพราะแบบ ต้นจำ พระธาตุถล่มแล้วต่อมาต้นจำปาก็เกิดขึ้น ประมาณนั้น โอ้สุดยอด เนี่ย แต่มันตายแล้วบ่ยังบ่ตายเนาะ ต้นจำปาโบราณนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังจะมีต้นที่แบบโบราณกว่านี้อีกไหม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือ ที่เอาไปแข่ง ทุกปีทุกปีเนาะ นี่ ก็ยังใช้ได้เนาะเรือนี้
ยังใช้ได้
ยังไปแข่งทุกปีอยู่
ไปแข่งทุกปี
เดี๋ยวมาเบิ่ง น้ำเซ
ลุมค่ะ
แม่น้ำเซบั้งไฟ โอ้ตรงนู้นคน กำลังพายเรือเนาะนั่น
น้ำเซก็ว่ามันก็บ่งามปานใด
ฝั่งนั้นมีอย่างฝั่งนั้น
เขานั่นก็เป็นไร่นาเขาเจ้า
เป็น
ส่วนหลาย
นาเนาะ
เขาเจ้าจะเฮ็ดนาแล้วเขาจะเฮ็ดคือแบบนั้น นาสวนแล้วก็
ส่วนมากเป็นนาเป็นสวน
ไปเขาลงไปเบิ่งท่าเขาเจ้า
ไปเบิ่งท่าเรือว่า
นี่เดี๋ยวเรากำลังเฮ็ดหยังเขาเจ้า
ไปดูท่าเรือแล้วค่อยมาดูวัดต่อ โอ้ทาง
เรือเอาไม้ท่อนเดียวเลยบ่ทำ
ใช่
ต้องเป็นไม้ต้นเดียว
โอ้บันไดวันนี้เพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกดินี่ <laughs> โอ้ ปึ๊บ ไปท่าเรือ นี่ฮะ
มาลองเบิ่งน้ำเท
<laughs>
น้ำมาแต่เฉย
มีชาวบ้าน ยกเครื่องเรือขึ้น
บ่แม่นบ่ได้แม่นน้ำ
โอ้
เขาว่าน้ำฝนตกอยู่
จักคนเดียวจักคนมาเดียวจัก ยากับไปได้ถ่ายพ่อชนบ่
โอ้
มาเบิ่งธรรมชาติอยากเห็นไปเคยมา
โอ้งามเนาะ
งามหลายอีหลีป้ายากำลังงามเนาะ
อย่าถ่ายแล้วคอยแบกจักก็ถ่ายไป
ใช่เจ้าเก่งแข็งแรงดีมาก
ไปงานเขาด้วยไปงานเขาด้วย
มาแต่เซยมาแต่เซยเดี๋ยวนี้
มากินดองกินดอง
โอ้มาแต่กินดอง
บางประเทศผู้ชวางผู้
ป้าเขา แล้วไปจอดอยู่เฉยอันนี้
มาแต่เฮือนี่ขึ้นเฮือนี่บ่ไป
ขึ้นเฮือ
ไปจอดท่า
โอ้
งานเขาได้งานเขาได้เบียร์ยาตายหลายเลยไหน
เก่งหลายเก่งหลาย
โอ้คุณเขา
สุดยอด
<laughs> มาได้กินดองไก่เลยเนาะขึ้นเรือไป
น้ำท่วมยาแล้วเนาะ
<laughs>
ยอมค่ะ
อืม
ยอม
ปึงบรรยากาศ
ว่า สวนยากำลังงาม
นะครับ โอ้ คักบรรยากาศนี้ เป็นมุมที่แบบ สวยงามจริงๆนะครับ อ่ะลงไปข้างล่างดีกว่า
ใหญ่ได้เขียนแตกอยู่
อันนี้ต้นอย่างนะ
ต้นหญ้า
ต้นหยา
หญ้าที่เขาเจ้า
อ๋อสูบอ่ะ
แม่นเขาเจ้าปลูกแล้วมันเป็นใบใหญ่มันแก่เขาเจ้าก็
ต้นยาสูบ
เอาไปซอยๆแล้วก็อบ
โอ้ต้นยาสูบเนาะนี่
แม่นละต้นยาสูบ
คักขนาด
แค่มันงามแฮงอันนั้น แบบเสียงเตียงปกเตียง
โอ้
เสียงนาค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นนา
นะฮะ ฝั่งนั้นจะเป็นนาเป็นสวนของชาวบ้านเนาะ
นาเป็นสวนชาวบ้านเจ้าแม่น เจ้า พายเรือไปเป็น การใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่ได้มาลื่นเคยแล้ววิถีชีวิต
นาเป็นสวนชาวบ้านเนี่ย เรือ
เฮือนอยู่ฟากนี้ไร่นาอยู่ฟากนั้น
ครับเนาะเห็นหลายที่อยู่เด้เพื่อนฟากหนึ่งให้นาแต่ต้องข้ามอีกฟากหนึ่งนี่
บ่อนเล้าข้าวว่าซั่นซะอู่ข้าวอู่ป่าภาคนั้น แล้วคนละอยู่ภาคนี้ ชาวบ้านเขาเจ้ากำลังรด
เบิ่งเรือไกลๆก่อน
สวนรดอันนั้นเขา
ครับ เรือบางลำน้ำท่วม ถ้าจะออกก็ต้องได้ตักออก นะครับ ไม่ตักไม่ได้เพราะว่ามันจะไปไม่ได้ เนี่ย ท่าเทียบเรือท่าจอด ก็มี1 2 3 4 5 6 ลำนะครับอีกลำหนึ่ง ทางนู้นเฮ้ย7 8 9 9 ลำ เนาะ
น้ำเซน้ำริมเซ เดี๋ยวเขาเจ้าพายเรือ
ต้นยาสูบนี่เคยเห็นตอนไปเพชรบูรณ์นะอยู่บ้านเรา ปลูกเยอะเลย
บ้านนี้มีผา ใกล้กับน้ำเซ บรรยากาศ
หมู่บ้านนี้มีผาหน้าผาติดกับน้ำเซเนาะผาก็ภูเขาเนี่ยแหละ
ส่วนด้านนี้มาแล้วนู่นฮะ ผู้ชายพายเรือเนาะ
โอ้บึ่งเป็นพายเรือมาปุ๊
พายตามน้ำ
เจ้ามาจะ
น้ำมันไหลมาทางนี้พอดีเนาะ
แม่น แต่แบบเวลาพายกลับไปแล้วต้านนะ ถ้าเราจะ
พายได้อยู่บ่
พายสบาย
ไปเซิ่งนี่เราก็พายขึ้นมาพี่เลย
ตามน้ำ
บ่
แม่นเราต้องพายโค้งเพื่อมันไหลไปแล้วก็ฮอดพุ้น
พายเรือตามน้ำมา
เราสิพายตัดไปเลยก็บ่ได้
เขาจะมาจากฝั่งทางนี้ใช่ไหมจะมานี่เขาต้องขึ้นไปนู่นก่อนฮะแล้วก็ไหลลงมาทางนี้
มันจะเป็นจังซั้นถ้าเราพายเรือ
นะครับจะตัดมาเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันเกิด
นี่
มันมาไม่ได้นะมันต้องไปขึ้นข้างบนแล้วก็
ต้น
ถ้าพายไปนี้
ค่อยไหลลงมาไหล
ใช้เวลาโดนอยู่ปะทะพายกันไปทางนี่ทางทวนน้ำไปเนี่ย
สบายดี
ก็บ่โดนถ้าเฮาเคยพายก็บ่ฮอด30นาที
มันสิ
หาปลาบ่
มันสิไหลไปนี่อยู่บ่
ถ้าเฮาคือพายถึกหลวงคือเราพายนี่ก็สบายบ่
ใส่ด่างใส่ข่ายบ่
บ่
เมื่อยหั้นนะ
อืม
มันไหลล่องๆไปเลย
บ่
อืมเพิ่น
ที่ขึ้นอยู่นี่บ่
ไปหาปลา
พุ่นฟ้าพุ่น
โอ้ท่าไพ่ท่ามันบ่
โอ้
เมืองไผเมืองมัน
งามคักบรรยากาศ ข้างล่าง
โอ้นะ วิถีชีวิตริมน้ำริมเซ เซบั้งไฟนะครับ
มันไหลไปฮอดไสนะเซบั้งไฟนี่
ไหลใส่น้ำคลอง
ฝั่งนครพนมหนูรู้
แม่นๆมันจะมีไปฮอดหนองบกแล้วมันจะมี สายน้ำน้ำซอสใส่น้ำคลอง
อืม
มันจะเซิ่งกับ
โอ้ ริมเซนะฮะ
คือในงานทุกๆปีงานบุญ
แม่น้ำเซบั้งไฟ
พระธาตุพนมเนาะ
ธาตุพนมบ่
ไหลลงไปบรรจบกับน้ำโขงนะฮะนี่ครับ
เขาเจ้าจะลัดไปทางหนองบกอะนะ
อ๋อ
แล้วมันจะเซิ่งกับ
เริ่มต้นก็มาจาก
วะอยู่ที่พระธาตุเลยแต่เราข้ามทางขัวหรือข้ามทางเรือน่ะมันจะโค้ง
อ๋อ อันคือออกแล้วตอนธาตุพนมนะเคย อันขึ้นเรือพาข้ามแล้วก็เหมือนมันสิมีสะพานบอกว่า
แม่น
แม่น่ะเนี่ยนะน้ำอันน้ำเซบั้งไฟนี่แหละมันสิไหล
นั่นแหละเป็นสะพานเหล็ก
ออกโขงพอดีเลย
สะพานเหล็ก
สะพานเล็ก
นั่นคือจุดน้ำ
ปูด้วยไม้นะ
ปลายน้ำไปถึงนั้น
อ๋อเออ
ส่วนต้นน้ำก็คืออยู่ที่บัวลภาอยู่ที่ถ้ำมา
อ๋อ เคยไปงานธาตุพนมแล้วข้ามมาฝั่งลาวก็เลยเออมัน
ถ้ำ อินลอด
เข้าไปได้อยู่บ่นี่
ฮะ
ฮะ
เข้าไปได้อยู่
เข้าได้บ่เป็นหยัง เราบ่ได้เหยียบเด้เรามีแต่เข้าไป
เอา
บ่
เลาะเอา
เนี่ย
ก็สิเข้าไปถ่ายเบิ่งเพิ่นฮดสวน
เข้าโลดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะ
คะแนนจะเข้าเข้าโลดเหรอวะ คะแนนจะเข้าเข้าโลด
อันนี้เข้าได้นะเพราะว่าเพื่อนบอกอัน คะแนนจะเข้าก็เข้ามาโลด
ต้นไม้เบี้ยมันใหญ่อีกประมาณเดือนสองเดือนแฮ่งงาม
อืม
อันนี้เรามาถึกช่วงเขาหาก็ลงมือปลูกเด้
เพิ่งลงมือปลูก
เนาะ
เพิ่นเว้าอีหยัง ต้นตายบ่
ต้น
น่าจะข้างล่างพุ่นเนาะม่องน้ำ
แม่นๆเด้กราฟน้ำที่มันขึ้น 2-3วันก่อน
ม่องน้ำขึ้นพู้นทางพุ่น อืม ตายเลย บ่แน่อาจสิฟื้นมาก็ได้ อ่ะโอเคเนาะก็พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม อันนี้เป็น สิมเนาะ น่าจะโบราณ น่าจะไม่ถึงกับโบราณมากน่าจะหลายปีนะครับ แล้วก็เนี่ย ตรงนี้จะเป็นพวก ธาตุนะครับ จะเป็นธาตุของ น่าจะเป็นผู้ก่อตั้งหรือเปล่าได้ยินมาประมาณนี้เนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นธาตุอันไหนเนาะ อาจจะเป็นธาตุ ตัวนี้เนาะเพราะว่า ดูลักษณะแล้วเนี่ยคือ น่าจะโบราณ น่าจะเก่ากว่าธาตุอื่นๆนะครับ หรือไม่ก็ธาตุตัวนี้สีขาวตัวนี้ น่าจะเป็นธาตุหลักๆ ผู้ก่อตั้งที่นี่ก็เป็น พระเนาะ ที่มาก่อตั้งที่นี่ ก็น่าจะนู่นนะ สมัยเนี้ย ยังมีพระธาตุ ตรง ต้นจำปาเนาะ แล้วก็เป็นต้นจำปาที่แบบอายุโอ้โห เยอะ ที่พระธาตุพังทลายลงมาอาจจะเป็นเพราะต้นจำปาก็เป็นได้เนาะเพราะว่าเวลาต้นจำปาอยู่ข้างในเนี่ยมัน มีรากมีอะไรแทง แบบ ดันออกพระธาตุก็เลยถล่มลงมาเป็นก้อนแบบนี้เนี่ย พระธาตุถล่มลงมาก็เลย เหลือเป็นแบบนี้
เพราะว่า อะไรไปตามน้ำเชื่อ
โอเคเนาะ
คน
ก็
ที่ไป อยู่พระธาตุพนม
พามาดูบรรยากาศที่ วัดเนาะไปดูแม่น้ำเซนะครับ แม่น้ำเซ แล้วมาดูพระธาตุนะพระธาตุโบราณที่มีต้นจำปาโบราณ ซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะครับ
คนละคนสมัย การที่เพิ่นว่าต้นเสนอเป็นสร้างต้นเสนอเป็นที่ประกอบของความเชื่อเนาะ
โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ทางนั้นล่ะ ที่เสนอเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์เข้ามาละ